อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ je t' aime Tv นะครับ ในเกม Loom Craft เช่นเดิมครับ วันนี้ก็มีการอัพอัปเดตนะครับ มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วสัตว์เลี้ยงนี่ ก็เห็นเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับว่า เออว่าสัตว์เลี้ยงเข้าหรือยังครับ ก็นี่ครับมาแล้วที่แรกผมก็นึกว่าจะนานนะครับ แต่ว่าเข้าเร็วผิดคาดเลยครับ อ่านะครับผมก็ยังไม่ได้รับเลยนะครับเนี่ย อ่านะครับมันขึ้นมาตรง quest เราเลยนะครับ นะครับ ให้กดเรากดรับตรง quest เราเลยครับเนี่ย อ่านะครับไปกดรับภารกิจนะครับ สัตว์น้อยลงจุตินะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่า เราจะได้ตัวอะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบไหนนะครับ ก็มาทำพร้อมๆกันเลยครับ อ่านะครับไปเลยครับ อ่านะครับ ก็จะได้ไข่มาฟักนะครับ อ่าดูครับจะเป็นตัวอะไร ก็มาเร็วผิดคาดนะครับเนี่ย อ้าวไปไหนครับเนี่ย เอ่อ ตอบ ให้ไปปล่อยสัตว์น้อยก่อนครับ ต้องเราเหมือนเราต้องทำทำ quest ไปอะครับ นะครับ เออไกลไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันจะมี quest ใหม่อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ เออ จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ไม่เคยไปเล่นด้วยนะเซิร์ฟจีนอ่ะ อ่านะครับ เอามารับ quest ตรงนี้นะครับ อ๋อนะครับอ๋อเนี่ยฟักไข่ครับ อ่าได้แมวนะครับ น่ารักเลยทีเดียวนะครับอ่าแมวเมียวนะครับ เห็นเมื่อกี้ผมเข้ามาฟังว่าเพื่อนบอกมีหลายตัวนะครับ มีหลายอย่างนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่าเพราะเรามองของอื่นไม่เห็นไงเดี๋ยวลองไปใส่กันดูครับ อ่านะครับ รับ quest มาครับ อ่า เดี๋ยว เฮ้ยกดไปไหนอะอย่าเพิ่ง เอากดไปโดนนี่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เออ ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวก่อนอยู่ในเปปะ อ๋อนี่ครับมี quest ขึ้นมาครับสัตว์น้อย เออ อยู่ที่ไหนอะครับ กด อยู่ที่นี่เหรอ นะครับมี quest ขึ้นมาตรงนี้ครับ เป็นสัตว์น้อยนะครับ อ่า เออให้เราทำอะไรได้บ้างครับ ต้องไปทำ quest ก่อนปะ แล้วเมื่อกี้ผมกดอันนี้มาเฉยเลย เดี๋ยวเราไปดูครับ มี quest ได้ทำเปล่า เดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อกี้ผมมากดแล้วมันก็กำลังจะไปนะ แล้วมากดโดนตัวนี้อะไรไม่รู้ครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะครับ เราไปหา quest ก่อนครับ quest อยู่ไหนครับ เออเงินป่ะครับ item น่าจะเป็น item เนี่ยแหละครับ อ๋อเนี่ยครับ อุทยานอาสูรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ น่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อ พอดีผมก็เพิ่งจะมารับเนี่ย พอดีเมื่อกี้ยังไม่ว่างครับ มันอัพตั้งแต่สิบโมงแล้วมั้งครับเนี่ย มันได้ตั้งแต่สิบโมงแล้วครับ อ่าเนี่ยครับ เอ่อ ไปรับ quest ที่ไหนครับ น่าจะ เอ็น พี ซี ใหม่ปะ นะครับ ตรงที่เรามาแลกฉายากันอะไรกันนะครับ นะครับ อ๋อมีพ่อค้าสัตว์ขึ้นมาครับ ทูตอสูรนะครับ เอาไปไหนเนี่ย อ๋อ เดินอ้อมทำไมครับเนี่ย อ๋อมีพ่อค้าสัตว์มาครับ มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ เนี่ยมีไข่ขายครับ ใช้อะไรแลกอะครับ สามสิบ แมวแก้ว ไข่หมูทองนะครับ เอ่อ ไข่ม้าเหงื่อโลหิตนะครับ เออ ใช้อะไรอะครับ มาแลก เดี๋ยวเราลองไปทำเฟซก่อนครับ เผื่อมันจะมีอะไรบอก เอาเลยครับ กดทำ quest ไปครับ เดี๋ยวทำไปเร็วครับ จะไม่เสียเวลา อ่า นะครับ ให้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ อ่า นะครับ หัวเออ หัวเออ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย หัวเออ อ่า นะครับ ให้ไปทำอะไรครับ ไปจัดการมอนเวลที่สูงกว่า สูงกว่าตนนะครับ ให้ไปตีมอนเหรอ ห้าตัว เดี๋ยวผมไปตีมอนก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวผม stop ไปแป๊บนึงก่อนนะ
ใส่ซื่อดีนะไอ้สัส
อ่า เนี่ยครับ
ไปหาค้าพริกไทยกันดีกว่า
ผมก็มา หาตีมอนแปดสิบนะครับ ในเวลแปดสิบครับ ที่แดนทักษิณนะครับ ก็ตีห้าตัวนะครับ เสร็จแล้ว เราต้องไปหาตีมอนที่สูงกว่าเวลเราครับ เอ่อ นะครับ แล้วก็ไปส่ง quest ครับ เอ่อ ครับ เอ่อ นะครับ ไปส่ง quest แล้วก็เดี๋ยวไปดูครับว่า quest จะมีอะไรบ้างครับ เออ เมื่อกี้ผมลอง ลองลืมเอากดออกดูนะครับ ว่าจะน่ารักป่ะครับ เออ แต่สังเกตนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนก็ได้ อ่า นี่ไง นี่ไง เห็นไหมครับ ถ้า วี สิบห้า เนี่ยเขาบอกว่าถ้า วี สิบห้า นะครับ เราจะเห็นของคนอื่นนะครับ อ่า นี่ครับ โห ตัวเล็กมากเลยอ่ะ นี่ครับ นะครับ อันนี้ วี สิบห้า นะครับ เนี่ย เราถึงมองเห็นของเขานะครับ ถ้าเกิดมันจะ วี สิบสอง ขึ้นไปครับ ถึงจะเห็นนะ แต่ถ้าเกิด วี เจ็ด วี แปด อะไรเงี้ยนะครับ จะไม่เห็นของคนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลองออกสู้บ้างครับ ของเรา นะครับ เออ ไปดูนะครับ ค่าแคปเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ เนี่ย ได้หกหมื่นนะครับ หกหมื่นหนึ่งร้อยสาม สามสิบสองนะครับ อ่า นี่ครับ ได้ค่าแคปเยอะทีเดียวนะครับ ผมว่า อ่า นี่ครับ หกหมื่นเลยนะ ยังไม่อัพไปเลยนะครับเนี่ยพอใส่มาครับ อ่าน่ารักดีนะครับตัวเล็กมันเล็กไปหน่อยป่ะครับมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ แต่น่ารักดีนะ ดูดิ เออไม่รู้คนอื่นด้วยไงไม่เห็นเลยครับว่าของอื่นเขาได้อะไรกันบ้างไม่เห็นกันว่ามันจะได้หลาย เดี๋ยวเราไปดูที่ภาคีนะครับ มีใครเวลสิบเอ้ย วี สิบสองขึ้นไหม อ๋อไม่มีนะครับ มี วี สิบ ถ้า วี สิบสองขึ้นเราจะมองเห็นนะครับของคนอื่น อ่านี่ครับ ไปส่งเฟซก่อน เออก็น่าจะให้เห็นทุกคนนะไม่ไม่ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมเขาถึงจำกัด V นะครับ ให้ วี สิบสอง ขึ้นไปถึงจะมองเห็นนะครับ อ่านะครับใครอยากให้คนอื่นเห็นของเรานะครับก็ไปเติมนะครับ วี สิบสอง อันนี้ยังไง ครับอันนี้ วี สิบสี่ ครับ นะครับจะเห็นนะครับ อ่านะครับไปส่งเฟซด้วยครับตรงนี้มีไหม เพื่อเห็นเป็นตัวอื่นบ้างครับ ไม่มีครับ ก็น่ารักดีครับวิ่งตามข้างหลังนะครับ โอ้โห ตามเราไม่ทันเลยครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ น่ารักดีนะเลย นี่วีสี่ทำไมได้แมวกันหลายคนเลยครับ เขาให้แต่แมวอ่ะหรือว่าไงครับเนี่ยหรือว่าแบ่งเป็นสายเห็นเขาบอกบางคนได้มังกรนะได้อะไรอ่ะ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ครับ ก็น่ารักดีนะครับ อ๋อนี่ครับมันมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ย ข้างหลังเนี่ยครับ ตรงที่เรามาแลก แลกอาวุธกันนะครับแลกชุดกันอะข้างหลังอะ อ่านี่ครับทำ quest ไปครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะได้อะไรมาบ้างครับ อ่า ก็ถึงได้ค่าแคปเยอะนะครับผมว่าหกหมื่น เอ่อให้ไปไหนอีกครับเนี่ย โหทำเฟซก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ผมว่าจะลงแค่ให้คลิปมันแป๊บเดียวนะครับเนี่ย อ่านะครับให้เราไปเปิดกล่องที่ไหนครับเนี่ย เปิดกล่องอะไรครับ อ่าเนี่ยเอา ไม่ได้เปิดกล่องนะครับให้ใครมาฆ่าหมาป่า อ่านี่ครับ น่ารักนะครับเนี่ย คือ อาจจะใช้ได้หลายตัวนะผมเห็น ดูเดมูนนั้นได้อะไรครับผมมองไม่เห็นเลย วิ่งไปไวมากนะครับ เออ มันมีหลายช่องอะครับ นะครับเนี่ยมันมีหลายช่องมากเลยอาจจะใส่ได้หลายตัวหุ้ยช่องเยอะมากเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวก็มีที่อัพมีอะไรหลายอย่างครับผสมก็ได้นะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องมาลองทีหลังอีกทีนึงครับว่า เพราะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันใช้อะไรไปแลกแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปหาที่ไหนอะไรเงี้ยครับ หรือว่าทำ quest ตรงนี้แล้วมันจะได้ อ่านะครับไปเก็บยาอีก เออของจีนมีตัวอะไรมาผมก็ไม่ได้ไปดูนะ แต่เขาว่ามันขายกันในในประมูลนะครับ เยอะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าของไทยจะเป็นเหมือนกันไหม จะหาในช่องประมูลนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมไปทำ quest ก่อนดีกว่า เพราะว่า quest มันคงไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเพราะมันจะเสียเวลาไปครับ เดี๋ยวพอได้ของอะไรมาหรือว่าอะไรต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาเลยครับผมทำ quest มาแล้วเนี่ยมันมีให้เรากดรับรับภารกิจนะครับ เนี่ยมันมีให้มาสองอย่างนะครับ เนี่ยอาหารสูตรโปรดของสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็
เทพมานี่มันทำไง
เอ่อไข่สัตว์นะครับ ชิปไข่สัตว์นะครับ เอ่อชิปไข่สัตว์เดี๋ยวลองไปรับดูครับว่ามันเอาไปใช้แลกปะหรือว่าไหน เออมีใครชิปมาหาผมว่าไงอ่ะ เออเดี๋ยวผมขอตอบครับแป๊บนึงครับ เออเขาว่าอะไรครับ
พี่ครับ ไอ้ไอ้พิทักษ์เทพมานี่มันทำไงครับ
เออพิทักษ์เทพมาทำยังไง ผมก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่านะครับได้อีกปะอ๋อมาส่งตรงนี้จะได้ของใช่ปะเอาไปแลกอันนี้ปะหรือว่าอะไรครับอ๋อเนี่ยใช่ด้วยครับเนี่ยเก็บเอามาเนี่ยครับ เอามาสุ่มแลกว่าสุ่มไข่ได้ครับ เราทำ quest เนี่ยมันทำได้วันละกี่ครั้งอะวันละหนึ่งครั้งเหรอทำไมมีให้เข้าอะไรครับเนี่ย เข้าอุทยานนะครับอาศูนย์เนี่ยเมื่อกี้เราทำ quest เราได้เอ่อชิปมานะครับ ชิปไข่กับอ่านี่ครับ กับอันเนี้ยอาหารนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราไปลงไอ้นี่ก่อนดีกว่า แล้วมันจะได้อะไรจะได้มาอัพอัพทีเดียวนะครับ อุทยานนะครับ อ่านี่ครับเอ่ออ๋อมันเป็นเหมือนก็เป็นเหมือนดันปกตินะครับ ดันทั่วไปครับอ่านี่ครับ เข้าน่าจะได้วันละกี่ครั้งอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับ ว่าได้วันละกี่ครั้งหรือว่ายังไงครับ เราจะได้ของอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปกดดูดิเมื่อกี้มันได้ไอ้นี่มาแล้วมันใช้อะไรได้บ้างครับอ่าเอ่อพักอ๋อสัตว์น้อยเลี้ยง อ๋ออาหารเนี่ยมาเลี้ยงเหรออ๋อนะครับ เดี๋ยวเราค่อย อันนี้อะไรครับเนี่ย กัน เออ เมื่อกี้มันได้มาจากอันนี้ปะได้มาจากมอนเนี่ยเหรอ มันตกมาปะครับ เพราะเรายังไม่จบดันเนี่ยทำไมมันได้ของมาละ อ่านะครับเราตีตีไปก่อน โห นานไหมเนี่ยดันนี้ กี่นาทีครับเนี่ย ก็ทำ quest นะครับแล้วก็ลงดันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะมีให้ทำอะไรอีกไหม นั่นก็เก็บเมื่อกี้ไปสุ่มครับอันนี้อ๋อมันจะได้ถ้าเกิดไอ้มอนฆ่ามอนครับมันจะได้โหหมีเต็มเลยครับ โหดไหมเนี่ย ไม่มีเวลเลยครับ มอนอ๋อไม่โหดเท่าไหร่ครับ เห็นหลายตัวครับตกใจ อ่าเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นชุดที่สามนะครับมอน จะดูว่ามีกี่ชุด ผมก็อยากให้มัน ใช้เวลาเยอะครับ อ่า นะครับ ก็ เดี๋ยวได้มาลองสุ่มกันนะถ้าเกิดเราได้ โอ้โหยังไม่หมดอีกเดี๋ยวผมรอจบดันเลยดีกว่าถ้างั้นนะกูไม่รู้ว่ามันมีอีกเยอะป่ะหรือบอสตัวสุดท้ายแล้วอะ เออ เดี๋ยวขอ stop คลิปแป๊บนึงนะครับ อ้าวนะครับ พอเราฆ่าบอสเมื่อกี้ตายนะครับมันจะได้กล่องมาหนึ่งใบครับ ผมลองไปดูนะมันกล่องมันจะได้อะไรครับ อ่า โอเคเห็นกล่องได้กล่องมาครับนี่ครับเป็นใบเนี้ย อ่ากล่อง อาสูรเทพนะครับ เอาได้ไข่ อ่าไข่ ไปเปิดที่ไหนครับเนี่ย อ๋อนี่ครับได้ไข่มานะครับ ไข่กระต่ายหูขาวครับ อ่านี่ครับ หูกระต่าย กระต่ายไม่ค่อย
อ่าใช่ใช่ใช่ผมก็งงอยู่ เดี๋ยวผมถามรุ่นพี่ผมให้
เอ่อกระต่าย นะครับ อ๋อเดี๋ยวลองนี้ออกสู้เลยครับจะได้เท่าไหร่ เออแน่ใจไหมว่าจะสลับ ออกลบ เดี๋ยวดูก่อนมันจะไม่เห็นเขาบอกว่า เออ นี่ครับค่าไอเนี้ยมันจะไม่เท่ากันครับ อ่าเนี่ยดูธาตุ อ๋อ ถ้าเป็น ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ถ้าเป็นแมวจะเป็นธาตุไฟนะครับ กระต่ายจะเป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟนะครับ Attack กับ Defense หรือ Def นั่นเองนะครับป้องกันนะครับ อ๋อนะครับ เดี๋ยวเราลองกดใช้กระต่ายดูครับว่ามันจะน่ารักไหม เออมันถามว่าแน่ใจไหม แคปเพิ่มขึ้นมาเหรอครับหรือว่าอะไรเนี่ยเพิ่มอีก สี่หมื่นเหรอ อ๋อนะครับ โอ้โหกระต่ายยิ่งเล็กกว่าแมวอีกครับเนี่ย <laughs> เลยกระต่ายยิ่งเล็กกว่าแมวอีกนะครับมันผสมกันได้นะ
เธอชาวอิวอย่ามัวหลับ
แต่เราจะเพิ่งจะผสมเลยครับ เนี่ย ผสมแล้วปลดเลือกสัตว์ตัวหลักเลือก ผสมเป็นอะไรครับ เดี๋ยวเข้าไปลองมาหลังดีกว่าครับวันนี้ใช้เวลาเยอะแล้ว แล้วก็ เมื่อกี้มันได้ ได้มาหลายอย่างเหมือนกันนะ แล้วก็ครับ ได้อาหารมาสองกอง แล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะ อ่าเนี่ยครับเนี่ยพวกเนี้ย ยากรอง แล้วก็ยากันนะครับเดี๋ยวเราไปทำนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ชิปครับ ไข่สัตว์นะครับที่เก็บไว้แลกป่ะอันเนี้ยที่เก็บไว้สุ่มครับเนี่ย นะครับชิปเนี่ยครับเอามาเนี่ยครับ สามสิบอันร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็หกสิบนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวลองไปอัพกันดูก่อนครับแล้วจะอัพตัวอะไรดีอ่ะ เมื่อกี้กระต่ายแมวมันได้เยอะกว่าวะ ไอ้กระต่ายมันได้เยอะกว่า อ๋อกระต่ายได้ได้หกหมื่นนะครับ ไอ้แมวได้หกหมื่นกระต่ายได้สี่หมื่น นี่ครับ ห้าเก้า นี่ครับ ได้ แมวได้เยอะกว่า แล้วก็มาอัพ นี่ครับ อ๋อได้ทีละพันสองเลยนะครับ นี่ครับอัพหนึ่งครั้งได้พันสอง เฮ้ยเดี๋ยวเราผมก็ไม่ได้ดูเลยว่ามันธาตุอะไรมันธาตุอะไรอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นคร่าวๆไปก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปอัพผิดเดี๋ยวมันจะเสียไปไง เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงครับผมก็ไม่มีเวลาดูเลยมันเนี่ยผมได้สิบเจ็ดนาทีแล้วอะคลิปอะ นะครับมันน่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงให้มันเข้าใจก่อนนะครับว่า เออมันอัพตัวไหนดีหรือว่ามันยังไงอะไรเงี้ยมาบอกอีกทีนึงคืออันนี้คือแค่มาบอกว่าเออมีอันนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะครับคือก็ บี สิบสอง ขึ้นไปครับคนอื่นจะเห็นของเรานะครับ นะครับตรงนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่านะครับ ประมาณนี้ครับก็ถือว่าน่ารักอยู่นะครับสัตว์เลี้ยง นะครับก็ ประมาณนี้ครับงั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเออผมจะบอกอันนี้อย่างหนึ่งนะครับเออ เดี๋ยวคลิปต่อไป นะครับผมจะทำเป็น เกี่ยวกับคลิปที่ว่าครบพันพันติดตามนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับว่าเออจะทำเป็นรูปแบบยังไงผมก็คิดๆอยู่นะ ว่าจะยังไงดีครับเดี๋ยวก็รอ ดูครับว่า อ่าเนี่ยครับ มีสิบสามครับเห็น อ่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่าผมจะร่วมสนุกยังไงดีนะครับ อ่าจะแจกเป็นบัตร อ่า บัตรเติมเงินนะครับ กี่ใบอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวติดตามดูคลิปต่อไปนะครับ กำลังคิดๆอยู่ครับ